สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ก็อยู่ในหน้าเกมของ เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ และเกมนี้พี่จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาสร้างฐานสุดแกร่ง บอกได้เลยว่าถูกใจน้องๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านแน่นอนครับ เพราะว่าฐานนี้บอกเลยว่าโคตรสวย และน้องๆคนไหนนะครับ ที่เล่นกับพ่อหรือว่าเล่นกับแม่นะครับ เมื่อเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ อยากได้ฐานแบบนี้นะครับ เอาคลิปนี้ไปให้พ่อหรือว่าไปให้แม่ดูได้เลย บอกว่าหนูอยากได้ฐานแบบนี้ ผมอยากได้ฐานแบบนี้นะครับ ยื่นไปให้เลยครับ แล้วก็ให้คุณพ่อให้คุณแม่เนี่ยสร้างให้เลยนะครับ แล้วเราก็อยู่ไปเป็นแบบพันๆวันได้เลยทุกคน เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ไปลุย <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ และอาชีพที่พี่เลือกเล่นนะครับ ก็เป็นอาชีพแกรมเบอร์นั่นเองทุกคน อ่า เข้ามาถึงก็เหมือนเดิมทุกคน ตัดมงตัดไม้นะครับ เอาไม้เข้าไปบดแล้วก็สร้างกองไฟให้เรียบร้อยนะฮะ และเห็นอะไรข้างบนหรือเปล่า มันก็คือปิงนั่นเองทุกคนนะครับ เซิร์ฟเวอร์ที่พี่เลือกเล่นเนี่ย ก็จะเลือกเล่นเฉพาะ ping ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย เท่านั้นทุกคน ถ้าเยอะกว่านี้นะครับ พี่ไม่เล่นนะครับ และนี่คือวิธีการเปิดปิดหรือว่าการดู ping นั่นเองทุกคนนะฮะ สามารถเปิดแล้วก็ปิดได้ ออกเดินทางฟาร์มกันต่อครับ ฟาร์มกันแบบยาวๆทุกคนก็เปิดกล่องไปดิ โอเคเป็นไฟฉายนะครับ ดาวเกต <laughs> วิ่งไปวิ่งมามันก็มืดว่ะทุกคนมืดแล้วนะฮะ ขึ้นไปบนโรงนาดีกว่า มีอะไรบ้าง ตอนนี้กองลงกองเหรียญก็เก็บมานะ เพราะว่าเราต้องการสร้างฐานขนาดใหญ่ แล้วก็ตกแต่งฐานให้สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นกองเหรียญก็สำคัญ โอ้โห ถุงใหญ่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถึงจะดาวเกตก็เถอะ แต่ก็ยังได้ถุงอยู่นะครับ เจอบ้านต่างอากาศก็ต้องเข้ามานะฮะ เฮ้ย ไอโบ ไอโบมองไม่เห็นเราว่ะ เฮ้ย ไอโบอีกตัวหนึ่งเข้าหลังมากัดตูดเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง นี่ไง เจอขวานขึ้นสนิมไปดิ เจอขวานขึ้นสนิมไปดิ อืม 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 เป็นไงล่ะมึง อือหือ อ่าฮะ เก็บไม้หมดครับ อาหารอันโอซะนะครับ เนื้อหมา <laughs> เนื้อสวรรค์ <laughs> เปิดกล่อง เปิดกล่อง โอเค สวย เป็นไรเฟิลนะครับ เราได้อาวุธปืนมาแล้วท่านผู้ชม เอาของเข้ามาบดแล้วก็เติมฟืนเติมไฟหน่อยละกันนะฮะ รอบนี้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ในกระเป๋ามีแต่ของกินจริงอะ มีถ่านแค่ก้อนเดียวเองเว้ยทุกคน <laughs> เก็บมาแต่ของกิน โอ้โห แล้วเหลือแค่ติ่งเดียวนะครับ กองไฟเราจะเลเวลห้าแล้วนะ อู้ขาดนิดเดียวจริงๆว่ะ เอาเฮ้ย ออกฟาร์มกันต่อฮะจังหวะนี้ วิ่งไปวิ่งมาเจอกล่อง เฮ้ย กวางก็อยู่ข้างหน้าว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห ติด มันติดลูกบิดเว้ย เราโดนตบฟรีเลยนะ โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ไม่ติดลูกบิดก็คือวิ่งเข้ามาได้แบบสบายๆนะครับ ไม่โดนตบด้วย เมื่อเช้าแล้วเราก็มาบุก dungeon นะครับ dungeon level หนึ่ง เปิดกรง เปิดกรง เปิดกล่องไปทุกคนนะฮะ ตอนนี้เปิดกล่องแดงดูดิได้อะไร ขอเป็นของที่ใช้ได้ โอ้โห เป็นโล่ โยนทิ้งเลย <laughs> คือไม่อยากได้อ่ะเข้าใจปะไม่อยากได้โล่ เออ มาครับฟาร์มกันต่อตอนนี้อยู่บ้านร้าง มาเปิดกล่อง Regenery ดูดิ โอ้ไฟฉายอันใหญ่ อีกกล่องนึงโอ้กับดักอ่าได้อยู่เดี๋ยวไปวางเดี๋ยวไปวาง กล่องสุดท้าย โอ้โหน้ำมัน ไป ประมาณนี้ไปไปกันต่อทุกคนอุ้ย กล่องแดงทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ไอโบ้ก่อน <laughs> กล่องแดงอีกแล้ว กล่องแดงอีกแล้วขอไปเรื่อยเพราะว่าเราต้องใช้ไม้เยอะ เลื่อยได้ไหม ของที่ใช้ได้อะอะไรก็ได้อะ เอามา เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อีกแล้ว <laughs> โยนทิ้งไปนะครับไม่เอาไม่เอา <laughs> ออกฟาร์มต่อดีกว่าเรา มาช่วยเด็กคนที่สามนะครับโป่งปังโป่งปัง โอเคเรามาลุ้นกันว่าในถ้ำหมีเนี่ยจะมีกล่องแดงหรือเปล่านะทุกคนเข้าไปดูดูดิโอ้โหกล่องธรรมดาว่ะ เฮ้ยได้แบนเนตก็ยังดี วิ่งไปวิ่งมานะครับก็เข้าสู่วันที่สิบสี่แล้วทุกคนเราก็เจอโบสถ์ว่ะหลอยของในโบสถ์นะครับเออไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ อะไรที่แอบหยิบมาได้ก็แอบหยิบไปทุกคนไม่ต้องไปตีมันครับพวกลัทธิยืนเอ๋ออยู่ในโบสถ์เห็นไหมนั่นน่ะ เปิดโอ้โหเป็นกับดักว่ะ ไม่อัพไม่ดาวเลยเหรอเพื่อนเฮ้ยเค้กเค้กเค้กกินเค้กก่อนอ่าฮะเก็บไม้หมดครับ โอเคสวย ได้เวลาจำอ้าวนะครับเราหลอยของในโบสถ์ออกมาหมดแล้ว <laughs> บ้านต้นไม้บ้านต้นไม้ทุกคนบ้านต้นไม้ขึ้นไปดูดีว่ามันมีอะไรบ้างนะเผื่อเจอกล่องแดงเว้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับโอ้ยกล่องทอง คือจะบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในเมื่อเราอยู่ในเขตโซนเฮ้ยมายังไงไอ้บาว เฮ้ยมันขึ้นมายังไงเนี่ย อือหือระวังกันด้วยนะครับทุกคนลัทธิทุกวันนี้ฉลาดขึ้นเยอะนะครับมันปีนบันไดเป็นแล้วนะฮะ <laughs> เออ โอเคเป็นถังน้ำมันว่ะทุกคนและตอนนี้นะครับก็เข้าสู่วันที่สิบแปดก็ได้มาสร้างคอนรอแล้วทุกคน พร้อมที่จะสร้างฐานนะครับแล้วก็วิ่งไปวิ่งมา มันก็มืดว่ะ พร้อมหมีอีกสองตัวนะครับตามมาติดๆอืมกระโดดมาแอบบนนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ทุกคน อ่ะจัดการมันไป จัดการมันด้วย มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะเมื่อเราอยู่กลางป่า <laughs> โอเคแล้วก็ ลงไปเก็บดีไหมวะ ลงไปเก็บหน่อยแล้วกัน อ่าฮะเช้าเราจะได้กลับฐานแล้วก็เอาไปทำอาหารได้นะครับอืมมืดพอดีมืดพอดี เฮ้ยแต่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ กวางเกิงก็ไม่มาไล่นะครับเดี๋ยวเราเปิดกล่องด้วยเลย เปิดกล่องไปเปิดกล่องไป เราค่อยขึ้นไปข้างบนนะครับ อือ เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงกวางเสียงกวางเฮ้ยมันคิดเฮ้ยเข้ามาได้ปะ เฮ้ยมันเฮ้ยมันเข้ามาได้ว่ะทุกคนเดี๋ยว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  กระโดดกระโดดกระโดดปั๊บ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 โอเค เฮ้ยไอโบใจเย็นโบพี่พี่ใจเย็นอือหือ หนีกวางขึ้นมาเจอไอโบนะครับแต่ไอโบจัดการง่ายไม่เป็นไร ยืนตรงนี้จะปลอดภัยไหมคิดว่า คิดว่ายังไง หมามันจะเกิดข้างหลังเราไหม หรือมันจะเกิดข้างหน้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันท่านผู้ชม <laughs> กวางก็จะสอยเราอยู่แล้วเฮ้ยโอ้โหมันเกิดข้างหลังว่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันโอ้โหมันกัดเราแล้วก็เรา เรากระเด็นลงมาข้างล่างนะครับมันดันเรามาข้างล่างอืมโอ้โหแล้วขึ้นไม่ได้ด้วยตรงนี้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ตรงนี้กวางก็มาหมาก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะได้โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหทุกคนจังหวะมันพอดีเป๊ะเลยอ่ะ โอ้โหเราไม่ทันนะครับจังหวะนี้ รอน้องเข้ามาชุบแล้วกัน โอเคฮะและตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่สามสิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เริ่มเริ่มสร้างฐานและตอนนี้เราสร้าง อาหารอัตโนมัติก่อนนะฮะแล้วก็เริ่มเอาเต็นท์เด็กออกแล้วตอนนี้ เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ อืมประมาณนี้ ตัดต้นไม้ไปฮะ โอเคก็ สร้างชั้นวางของมานะครับทุกคนก็วางโป๊ะลงไปเลยแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเห็นทางขวาไหม นี่ฮะวางไป อ่าฮะ นี่ครับวางชั้นเพื่อวัดระดับนะฮะวางชั้นเพื่อกะ กะระดับกำแพงนะฮะแล้วค่อยเอาออกทีหลังทุกคนค่อยๆวางไป เห็นขวามือพี่ไหมนะฮะ พี่กดติ๊กเอาไว้นะครับมันจะได้วางง่ายๆทุกคน นี่ฮะ มันจะวางตามบล็อกของตัวเกมเลยเห็นปะ นี่ครับวางไปค่อยๆค่อยๆวางไปค่อยๆสร้างไป แล้วก็ตรงนี้มันจะติดเครื่องบดนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เรามีวิธีอยู่ก็เล็งให้ดีๆมันอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดินถอยหลังออกมา ประมาณนี้แล้วก็วางไปครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยเล็งตรงนี้นะฮะแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนแบบนี้เลย แต่ว่ามันติด มันติดไอ้นี่ว่ามันติดเข็มทิศก็เอาเข็มทิศออกก่อนทุกคน อ่าฮะแล้วก็ นี่ครับวางโป๊ะไปแบบนี้อ่าเสร็จแล้ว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 ต่อมาก็เดี๋ยวเรามาเริ่มวางกำแพงกันแต่ว่าตอนนี้ลัทธิมันบุกเดี๋ยวจัดการพวกลัทธิก่อนแล้วกันนะฮะลัทธิบุกลัทธิบุก มาครับจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปกลัวที่ไหนจิ้มเข้าไปหอกกับหอกสเต็ปใครดีกว่าแค่นั้นเองฮะจังหวะนี้จุกไปจุกมาเป็นไงมีล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอก <laughs> เฮ้ยมีตัวยิงไกลมีตัวยิงไกล เดี๋ยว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  มามามาดิมาดิยิงไกลเหรอสนับสนุนเพื่อนเหรอเฮ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ สนับสนุนเพื่อนเหรอฮะ headshot ไปดิ headshot ไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดเฮ้ยตรงนี้อีกตัวตรงนี้อีกตัว headshot ไปดี เอาเฮ้ยโอ้โหโดนได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการมันจัดการมันเฮ้ยตรงนู้นน้องเขาจัดการไปแล้วนะครับ นี่นี่จิ้ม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 โอเคเฮ้ยมาอีกตัวว่ะ จิ้มไปดิจิ้มไปดิวนไปดิวนไปดิเฮ้ยมันตีโดนนะครับจัดการพวกลัทธิเสร็จทุกคนมาเริ่มวางกำแพงไม้กันเลยนะฮะวิธีการวางกำแพงไม้ก็ เหมือนเดิมนะครับนี่วางประมาณนี้ วางไปครับวางไปก่อนแบบนี้นะครับสี่มุมเออวางไป ไม่ต้องติดแบบนี้นะเอาแค่แบบนี้พอนะครับมันจะมีรูประมาณนี้อ่ะฮะ สี่มุมวางไปเลยทุกคนปั๊บ นะฮะแล้วก็อีกมุมนึง วางปักลงไปนะฮะจากนั้นก็ วางแบบนี้ได้เลยนะครับ วางวางไปก่อนวางให้มันเป็นสี่เหลี่ยมสวยๆอ่ะเดี๋ยวยังไงเราต้องไปแก้ช่วงสุดท้ายอยู่ดีนะครับอ่าฮะประมาณนี้ นี่พี่ก็วางไปประมาณนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเพราะว่ามันต้องไปแก้อีกทีนึงมันต้องไปเก็บงานอีกทีนึงนะครับ อืม นี่ครับเป็นไง การสร้างสรรค์มีการแก้ไขเสมอนะฮะ <laughs> เออสร้างทีเดียวแล้วสวยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ อืมมันต้องสร้างสร้างแก้ๆนะครับ จนกว่าจะถูกใจคนสร้างอ่ะจังหวะเนี้ย อ่าฮะวางตับลงไปประมาณนี้จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อ่าเดินทางมาครึ่งเกมแล้วทุกคนคือจะบอกว่าเกมเนี้ยพี่ช่วยเด็กอย่างเดียวนะ พี่ไม่ได้สร้างเตียงเลยนะครับ อ่ะเด็กสี่คนเตียงไม่ได้สร้าง ตอนคือตอนนี้ยังไม่ได้สร้างนะเดี๋ยวค่อยไปสร้างตอนท้ายๆแล้วกัน นี่ประมาณนี้ เห็นปะ คือจริงๆแค่นี้ก็อยู่แล้วนะ ฐานแบบง่ายๆนะครับ เห็นปะใช้ไม้ไม่เยอะด้วยทุกคน โอเค เครื่องจักรกำลังทำงานนะครับน้องเขาก็ตัดไม้แบบยับๆเลยจังหวะนี้ <laughs> เกมนี้บอกเลยนะครับถ้าไม่มีอาชีพตัดไม้มาเนี่ยเหนื่อยน่าดูนะ บอกเลยเหนื่อยมากๆนะไม่ใช่ว่าเหนื่อยแบบน่าดูนะเหนื่อยจัดเหนื่อยจ้าดเลยนะ <laughs> ทุกคนประมาณนี้นะครับก็ช่วยน้องเขาเก็บวงเก็บไม้เดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อ นี่ฮะก็ รอบที่สองก็นับมาเลยทุกคนต้องสร้างแบบนี้สี่มุมนะครับสี่มุมเลยนะนับจากตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ทุกคนนี่ครับสี่แล้วก็วางครับลงไปแบบนี้นะครับสี่มุมโอเคไหม นี่ครับนับมาวัดมาครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็วางตับลงไป นี่ครับสอง สาม สี่อย่างเงี้ย วางมาแบบนี้เลยทุกคนหนึ่งเนี่ยฮะหนึ่ง สอง สาม สี่เห็นปะ เออ นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็วัดแบบนี้ทุกคนนี่นี่ตรงนี้ ให้มันเอียงนะให้มันเอียงติดเห็นปะ นี่ครับเฮ้ยโอ้โหโดนยิงตูดเดี๋ยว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 กำลังวางกำแพงอยู่เลย นี่ไงเจอเจอไปดิกำแพงไม้เบียวเบียว Free Fire นะครับเกมดินน้ำมัน <laughs> <laughs> คุณคุ้นไหม ไอเกมนั้นเขาวางไอวอลนะครับ ไอนี่คือวางกำแพงไม้นะครับ กำแพงน้ำแข็งปะทะกำแพงไม้เป็นไง คุณคุ้นไหม วางไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว ต้องมีต้องมีอีก ไอตัวประชิดให้น้องเขาจัดการไปนะครับ นี่เรามาเอาตัวหน้าไม้ดีกว่าทุกคน ไอตัวนี้ก็ตามดีจังเลย โอ้โหโดนยิงว่ะ วางกำแพงก่อน นี่วางกำแพงไปก่อนนะครับ แล้วก็ มาสอยหัวแบบคมๆ เป้งนะฮะ headshot headshot ไปดิมึง เออ สวย <laughs> มาต่อครับ หลังจากที่เราวางไม้แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เอากิ่งไม้เนี่ยมาวางไว้แบบนี้ทุกคน อ่ะฮะ ให้มันชิดกับไอ้ท่อนไม้ตรงนี้เนี่ยนะ แล้วก็กดปลูกไปครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้แบบนี้ สี่มุมเลยนะ สี่มุมเลย แล้วก็เก็บไม้พวกนี้ไป เพราะว่าเราไม่ใช้แล้วทุกคน หลังจากนั้นนะครับ พอต้นไม้เราโตเนี่ย เราก็เอากากบาทออกนะฮะ เมื่อกี้พี่เอากากบาทออกนะ แล้วก็วัด วัดดีๆ เราจะทำเป็น สามเหลี่ยมใช่ไหม นี่ครับ แบบนี้เลย อ่ะ วางเป้งลงไปนะครับ ค่อยๆวัด ค่อยๆวาง เรา มีค้อนอยู่แล้ว ถ้าวางผิดก็ไม่ต้องกลัว หรือ ลื้อๆถอนๆ ลื้อๆถอนๆ นะครับ <laughs> นี่ฮะ ประมาณนี้ เห็นไหม เห็นพี่วัดปะ พี่ก็จะเล็งประมาณนี้ทุกคน อ่า นี่ครับ แบบนี้ประมาณนี้ เห็นไหม นี่ครับ แล้วก็วางโป๊ะ นี่ครับ อืม อันนี้ อ่าฮะ วางโป๊ะลงไป เฮ้ย ลัทธิบุกอีกแล้วเหรอ โอ้โห มันขยันบุกจังวะลัทธิ ยังสร้างกำแพงยังไม่ถึงไหนเลย บุกเอาบุกเอานะครับ จังหวะนี้ อือหือ เดี๋ยวขอวางกำแพงก่อนได้ไหมอะ อ่ะ กำแพงก็จะเสร็จอยู่แล้วนะครับ วางไปทุกคน เดี๋ยวให้น้องเขาจัดการไป เพราะว่าเรามีผู้ช่วยอยู่ อือหือ แม่งยิงตูด เดี๋ยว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 จัดการพวกลัทธิก่อนทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ปล่อยไว้ไม่ได้พวกนี้ อืม จัดการให้ไวเลยแล้วกัน ไม่เล่นแล้ว เพราะว่ากำแพงเราก็สร้างไม่เสร็จสักทีนะครับ ตอนนี้ก็ คืนที่แปดสิบหกเข้าไปแล้วนะทุกคน <laughs> เฮ้ย โอ้โห ลูกกระสุนหมดด้วย ยิงจนลูกกระสุนหมดทุกคน อืม วางไป ปักเขาให้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ สี่มุมเสร็จไปแล้วใช่ไหม พอเราวางทั้งสี่มุมเสร็จนะครับ แล้วก็มาถอนออก นี่ฮะ ไอ้ตรงที่มัน เลยเลยออกมาเนี่ย ถอนออกเห็นไหม ถอนออกครับ แล้วตรงไหนที่มันเลยเลยเห็นไหม เราก็ปรับแต่งใหม่ทุกคน วางให้สวยงามนะครับ รื้อ รื้อออกมาแล้วก็วางใหม่แค่นั้นเองฮะ อ่า ประมาณนี้ เห็นปะ เห็นปะ ตรงไหนที่มันเผยอออกมานะครับ รื้อแล้วก็วางใหม่ครับ อืม แค่นี้ก็ เราจะได้ฐานที่สวยงามแล้วทุกคนนะฮะ จากคลิปก่อนนะครับที่พี่ถามว่าชอบฐานเล็กๆ หรือว่าฐานใหญ่มากกว่ากันนะ จากที่พี่ถามไปเนี่ยก็น้องๆหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าชอบฐานเล็กมากกว่า เพราะว่าใช้ไม้ไม่เยอะนะครับ เหตุผลส่วนตัวของหลายๆคนคือ ขี้เกียจตัดไม้ใช่ไหม วันนี้นะครับพี่ก็เลยพามาสร้างฐานที่แม่งใหญ่โตอลังการโอฬารเลยแล้วกัน <laughs> <laughs> คือแบบใช้ไม้เยอะมากอ่ะทุกคน แล้วพี่มึงจะถามทำไมว่าชอบฐานเล็กๆหรือฐานใหญ่ๆแต่มึงมาสร้างฐานใหญ่ๆเนี่ยนะ <laughs> ส่วนส่วนกระแสคอมเมนต์ไปดิ <laughs> อ่าทุกคนตอนนี้นะครับก็ทำการวางชั้นวางของนะครับรอบนอกของกำแพงไม้นะ วางไปเรื่อยๆวางให้ให้ดีๆนะให้มันชิดกับกำแพงไม้นะทุกคน วางไปครับตรงไหนวางไม่สวยก็หรือวางใหม่นะฮะจากนั้นเราก็วางกำแพงไม้ต่อทุกคนอันนี้คือเราวางรอบนอกนะ นี่ครับวางไปแบบนี้ได้เลยทุกคน <coughs> วางไปครับวางไป โอเคประมาณนี้นี่ครับค่อยๆไล่ไปวางให้ติดวางให้ชิด พยายามวางให้มันตรงๆมันจะไปลำบากตรงมุมนิดๆหน่อยๆนะครับเราต้องพยายามแก้ตรงมุมอ่าตรงไหนมันมีช่องโหว่เนี่ยเราก็ค่อยไปแก้เอาทีหลังทุกคนประมาณนี้นะครับเนี่ย เฮ้ยโหโดนยิงว่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดการไอ้หนุ่มนี่ก่อนไอ้หนุ่มนี่มันร้ายนักนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลูกหมดนี่ว่ะอืมโดนไปเนี่ยมึง มาเรามาสร้างฐานกันต่อครับตอนนี้ก็ ผ่านมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันฐานของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละทุกคน นี่ขนาดยังไม่ได้สร้างเตียงนะเนี่ยช่วยแค่เด็กสี่คนนะ ใช้เวลาเยอะมากอะ่ะบอกเลยทุกคนฐานนี้นะตอนนี้นะตีสามไปแล้วนะ <laughs> ยังไม่ได้นอนเลย อ่ะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันแหว่งมันโบเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถอนตรงนี้นะครับแล้วก็วางใหม่ น่าจะแก้ได้นะตรงนี้แก้ไม่ยาก อ่าประมาณนี้วางตั้มลงไปทุกคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฮู้ฮู้เสร็จแล้วโว้ย นี่นี่นี่ประมาณนี้เลยฐานของเราทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปตกแต่งภายในต่อนะฮะตอนนี้คือแบบ กำแพงเสร็จแล้วนะครับชั้นนอกชั้นใน เออประมาณนี้ประมาณนี้ มันมีชั้นในอีกนี่หว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าไม่อยากซื้อไปแต่งชั้นในก็ไม่ต้องแต่งก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเกมนี้เดี๋ยวพี่จะแต่งให้ดูนะครับก็ใช้เป็นตู้ทุกคนตู้ที่ซื้อมาจากไอ้ตะลุงขายของไอ้ตะลุงขายเฟอร์นิเจอร์นะครับนี่ ไอ้นี้น่าจะเป็นตู้ชั้นวางของตู้ของมันนี่แหละทุกคนอ่ะฮะวางไปครับวางข้างในวางให้ติดกำแพงพยายามวางให้ตรงๆมันจะได้ดูแบบสวยงามทุกคน หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะจริงๆอ่ะ แค่แบบนี้มันก็สวยแล้วไงอืมแต่พอวางตู้ไม้ลงไปเนี่ยมันดูกำแพงด้านในแบบเรียบๆเนียนๆนะฮะ อืมประมาณนี้อ่ะฮะ เสร็จแล้วและตรงนี้ก็คือจุดทำอาหารอัตโนมัติของเรานั่นเองอ่ะฮะวางหม้อลงไป เฮ้ยหม้อยังไม่ได้เอามาเลยนี่หว่าย้ายหม้อก่อนทุกคน นี่ครับหม้อหุงข้าวเรา วางมับเข้าให้ พยายามใช้ให้ติดที่สุดเออแล้วก็แป้งแครอทนี่นี่อยู่นี้ วางไปเลย บึมบัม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  เข้ามาไม่ได้ดิลัทธิเห็นนะเมื่อกี้ และนี่คือจุดของเต็นท์เด็กนะครับ เห็นไง เอ้ย นี่ครับ วางต่อ ก็คือใช้เหรียญใช้เหรียญทองเยอะเหมือนกันนะฮะ ฐานนี้ ไม้เยอะ เหล็กเยอะ เหรียญก็เยอะ <laughs> คือแบบ ฟุ่มเฟือยสุดๆอ่ะฐานนี้ นะฮะ แต่พอสร้างออกมาแล้วก็แบบ อืม นะ สวยจังเลย นี่ฮะ วางไปก็ประมาณนี้เลยทุกคนเห็นปะ ประมาณนี้ครับ ฐานนี้ วางโป๊ะปะโป๊ะปะลงไป นี่ เกือบเสร็จแล้ว แต่เหรียญไม่พอทุกคน เรามาวางเตียงต่อ นี่ฮะ นี่คือโซนห้องนอนของเรา โซนเตียง วางเก้าอี้ลงไปครับ อืม อ่าฮะ นี่คือเครื่องชุบชีวิต วางลงไป แล้วก็ เปิดเครื่องด้วยนะฮะ ตกแต่งด้วยเทียนนิดนึง อืม วางลงไปครับ แล้วก็เอาพุ่มไม้มาวางนิดนึงนะครับ ให้มันดูร่มรื่นนิดนึง โอเค นี่ครับ รอบๆฐานของเรา มา วันเพิ่มขึ้นอีกแล้วตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้าคูณเก้า นี่ฮะ ลัทธิก็ยืนเอ๋อ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ทุกคน นี่คือมองจากทางด้านกำแพงนะ ไอ้นี่คือมุมกำแพงนะฮะ นี่ฮะ เดินได้เลยเห็นปะ และนี่คือมองจากมุมสูงเว้ยทุกคนนี่ครับ นี่คือรอบๆฐานของเราเว้ย เป็นไง เออ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดซับพี่หน่อยทุกคน นี่ฮะ ฐานของเราเสร็จละ มองจากมุมสูงบอกเลยว่าโคตรสวย สวยไหมทุกคน เออ ชอบไหม ถ้าชอบคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับ พี่จะได้ทำแนวนี้เยอะๆนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ละกันท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยละกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าเกมหน้าครับ สำหรับเกมนี้ สวัสดีครับ